ด้านผู้จัดไฟแรงพี่แอนทองประสมก็ขยันสร้างสรรค์งานดีๆเพื่อครอบครัวละครช่องสามจับนางเอกคิมเบอร์รี่แปลงร่างเป็นสาวพันหน้าปลอมตัวสารพัดในละครปัญญาชนก้นครัวจะยุ่งเหยิงแค่ไหนไปชมกันค่ะ
เพิ่งรู้ว่านางเอกหวานเย็นคิมเบอร์รี่ตัวจริงก็แอบเกรียนกับเขาเหมือนกันค่ะ ยิ่งได้ผู้จัดแอนทองประสมบิวพลังลึกๆในตัวให้ระเบิดออกมาใส่ในละครปัญญาชนก้นครัวด้วยแล้ว นางเอกคิมเลยปล่อยของเต็มที่ โดยเฉพาะฉากที่ต้องวางแผนปลอมตัวเป็นสาวใช้เข้าบ้านพระเอกหมาก แม้ทีมงานจะเป็นคนเซตให้สาวคิมหลุดโลก เป็นทั้งแม่บ้านญี่ปุ่น หนูหิน คนแก่ ทีน่าเทอร์เนอร์คนดัง และเลดี้กาก้า เห็นแล้วได้ใจทุกเวอร์ชันต้องยกความดีให้ลูกบ้านในตัวสาวคิมซะแล้วล่ะค่ะ
หนูอยากจะแนะนำตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะจำหนูกันไม่ได้ แต่หนูอยากจะบอกว่าหนูคิมเบอร์รี่ค่ะ <laughs> Enjoy มากค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกเรื่องใช่ไหมคะ ก็รู้สึกสนุกกับมันแล้วมันก็เป็นละครที่ comedy หนูก็อยากอยากที่จะใส่อะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> จะออกมาเป็นแม่บ้านแบบแนวไหนก็ต้องรอชมกันนะคะ